คลิปนี้เรามาทำแผ่นแป้งตอติญ่าแต่เป็นแผ่นแป้งตอติญ่าผสมมันเทศนะคะ แผ่นแป้งจะหอมมากๆ แล้วก็นุ่มมากค่ะ นุ่มมากนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอามันมาปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดหั่นให้เป็นชิ้น นำไปนึ่งจนสุกเลยค่ะ ลองจิ้มมันเทศดู ถ้าหากว่าแตกง่ายก็สุกดีแล้ว แล้วก็นำขึ้นมาบด ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาผสมกับแป้ง นวดแป้งกับมันให้เข้ากันนะคะ ถ้าหากว่าแห้งไปให้เติมน้ำ แต่ถ้าแฉะไปก็เติมแป้งค่ะ ขึ้นอยู่กับความชื้นของมันนะคะ จะเหมือนวิธีการทำบัวลอยมันเทศนะคะ ถ้าแห้งไปก็ค่อยๆเติมน้ำร้อนนะคะ ใช้น้ำร้อนจะทำให้แป้งนุ่มค่ะ ขั้นตอนการทำมันให้สุกแนะนำให้นึ่งไม่ควรต้มค่ะ น้ำจะเยอะไป นวดจนแป้งร่อนจากอ่างผสม แล้วก็จะมาแบ่งแป้งอะไรค่ะ เราแบ่งแป้งก้อนละ 65 กรัมนะคะ จะได้ 17 ลูกค่ะ รวบแป้งแล้วก็ม้วนให้เป็นลูกกลมๆไว้ค่ะ โรยแป้งที่พื้นเล็กน้อยค่ะ รีดแป้งเสร็จแล้วเราก็นำมาทอดเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนิดหน่อยค่ะ พอกระทะร้อนดีก็เอาแผ่นลงไปทอดค่ะ พอมีฟองอากาศขึ้นทั่วแผ่นเราก็จะกลับด้านทอดอีกด้านหนึ่งค่ะ กระทะแรกก็จะใช้เวลานานที่สุดนะคะ ความโดดเด่นของแผ่นตอติญ่ามันเทศเวลาทอดเสร็จแล้วจะมีความหอมมากเหมือนมันเผานะคะ เราก็จะทาเนยสดเพิ่มลงไปเพื่อเพิ่มความหอมขึ้นไปอีกค่ะ เสร็จแล้วก็หาอะไรคลุมไว้กันแผ่นแป้งแห้งด้วยนะคะ ถ้าไฟร้อนจะกลับไปกลับมาก็ได้นะคะ กันแป้งไหม้เกินไป นุ่มมากนะคะ จะไว้ห่อผักกินกับแกงหรือว่ากินกับไก่เคบับก็อร่อยค่ะ แป้งหอมแล้วก็นุ่มมากเลยค่ะ